BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน BREYTON Sure ค่ะ วันนี้นะคะมากับรถเข้าใหม่ เป็นรถจากค่ายญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ Honda Civic FE 2.0 E-hev RS โมเดลปี 2024 นะคะ ที่สำคัญเลยวันนี้ รถคันนี้ไมล์น้อยมากค่ะ 12,000 กิโลเท่านั้นเอง และราคาป้ายแดง ตัวท็อปสุดอยู่ที่ 1,259,000 วันนี้เราเสนอขายราคาอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้เป็นบอดี้สีเทา metallic ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ย ก็ดีไซน์มาเป็นตัวใหม่โฉมปัจจุบันเลยนะคะ แล้วก็ปั๊มตัว RS ตรงนี้ค่ะ ไฟหน้านะคะ Full LED เลยค่ะ มี Daytime Running Light ให้ครบเลย แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยนะคะ เขาก็มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 8 นิ้ว ดีไซน์มาสวยเก๋เลยนะคะ เสริมโครเมียมมาหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในของเขาดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหนสำหรับภายในห้องโดยสารโทนสีดำเดินด้ายตะเข็บแดง เบาะอยู่ในสภาพที่สวยใหม่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าไมล์ของเขาเนี่ยเพียงแค่ 12,000 กิโลเท่านั้นกับอีก 710 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะณ ปัจจุบันนะคะ เบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ค่ะ ปรับได้ 8 ทิศทางพวงมาลัย multifunction หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์แบบนี้เลย แล้วก็มีตัว Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ ที่หลังพวงมาลัยคันนี้ออปชั่นเต็มเลย เพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปสุดเลยสำหรับหน้าจอกลางเป็นระบบทัชสกรีนขนาด 9 นิ้ว รองรับได้ครบทุกฟังก์ชันเลยไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อได้แบบไร้สายนะคะ เป็นตัว wireless นั่นเองค่ะ เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดพร้อมกับโหมดการขับขี่ 3 โหมด ประกอบไปด้วยโหมด Econ ค่ะ แล้วก็โหมด Normal นะคะ แล้วก็โหมด Sport นั่นเอง คันนี้ก็ถือว่ามีโหมดการขับขี่มาให้หลายโหมดเลยทีเดียวนะคะ ขับมันขับสนุกแน่นอนค่ะ ที่สำคัญเลยคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ อัตราเฉลี่ยสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยขับได้ประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ อันนี้คือผู้ใช้งานจริงขับมาแล้วทดลองแล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ภายในเนี่ยตกแต่งหรูหราไฟ ambient light สังเกตเห็นได้เลยคันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังก็คือกว้างนั่งแบบสบายๆเลยค่ะ Civic เนี่ยเป็นรถยอดฮิตยอดนิยม ทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมีให้ครบใหม่มากๆ แล้วพี่ประหยัดเงินไปหลายแสนเลยนะคะคันนี้เราเสนอขายเพียงแค่ 889,000 บาทซื้อได้ซื้อเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะคันนี้เขาก็มีตัวสปอยเลอร์หลังสีดำเงามาให้ค่ะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นตัวไฟท้าย LED C-Line พร้อมกับเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับฝากระโปรงท้ายค่ะ เปิดเข้ามาด้านในก็คือกว้างขวางมากๆเลย มีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากๆค่ะ ที่สำคัญเลยเบาะของเขาเนี่ยสามารถพับแบบอิสระได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบ 40 นั่นเองค่ะสำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้า 4 สูบเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรพละกำลังแรงม้านะคะ0ถึง141 แรงม้า แต่คันนี้เขายังทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะคะทำให้แรงม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 184 แรงม้าเลย ถือว่าขับมันขับสนุกเร็วแรงถึงใจแน่นอนนะคะ พร้อมกับวารันตีซ่อมศูนย์ค่ะ 5 ปี 150,000 กิโลนั่นเอง และคันนี้ก็ยังสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีถึง 100,000 กิโลเลย คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไปเลย ใครที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 082-856-000 หรือว่าแอดไลน์ @ADD9999 ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นในสต็อกค่ะ ขอบคุณค่ะ
เต็มหัวใจ อืม อืมอืมอืม อืม BEYTON SURE ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว BEYTON SURE